นี่คือในเรื่องของสัญญา คือหลักกฎหมายสัญญาและการก่อให้เกิดสัญญา หลักเสรีภาพในการทำสัญญา principle of freedom of contract ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน public order or good moral ความสงบเรียบร้อยใช้คำว่า public order ส่วนศีลธรรมอันดีของประชาชนใช้คำว่า good moral ส่วนการก่อให้เกิดสัญญาภาษาอังกฤษใช้คำว่า formation of contract กฎหมายสัญญาเนี่ยหรือกฎหมายลักษณะสัญญาเนี่ยก็จะมีถ้อยคำที่เราจะเจอกันบ่อยๆ เช่นคำว่า contract contract แปลว่าสัญญาสามารถใช้คำว่า agreement ได้ด้วยนะคะ แปลว่าสัญญา เรื่องของสัญญาก็จะมีคำต่างๆที่มีในเรื่องของสัญญานะคะ ก็จะมีเช่น หลักอันนี้หน้าต่อไปจะอยู่ในหน้า 27 นะคะ คือหลักกฎหมายสัญญาและการก่อให้เกิดสัญญาจะมีคำว่าเสรีภาพในการทำสัญญา ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า freedom of contract หรือว่าหลักเสรีภาพในการทำสัญญา principle of freedom of contract ต่อมาค่ะจะเป็นส่วนของความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน เมื่อกี้อาจารย์สอนไปแล้ว จะมี 2 คำคือ 1คำว่า public order แปลว่าความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนความสงบเรียบร้อยใช้คำว่า public order ส่วนศีลธรรมอันดีของประชาชนใช้คำว่า good moral ดังนั้นจึงเป็น public order or good moral ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ส่วนการก่อให้เกิดสัญญาภาษาอังกฤษใช้คำว่า formation of contract formation of contract อันนี้จะเป็นเรื่องของกฎหมายสัญญา ในส่วนของกฎหมายสัญญาเนี่ยหรือกฎหมายลักษณะสัญญาเนี่ยก็จะมีถ้อยคำที่เราจะเจอกันบ่อยๆอะค่ะนิสิต เช่นคำว่า contract contract แปลว่าสัญญาสามารถใช้คำว่า agreement ได้ด้วยนะคะ แปลว่าสัญญา promise คำมั่นสัญญาค่ะ แต่พอไปอยู่ในกฎหมายลักษณะนิติกรรมสัญญาก็จะแปลว่าคำมั่นนะคะ สัญญาสัมปทานใช้คำว่า concession agreement ข้อสัญญากติกาหรือว่าสัญญาอีกคำหนึ่งใช้คำว่า covenant แต่คำที่นิยมใช้ในคำว่าสัญญาจะเป็นคำว่า contract แล้วก็ agreement มากกว่าค่ะ ข้อตกลง arrangement ส่วนถ้าเป็นข้อตกลงที่เป็นข้อหรือตัวสัญญาเอง สามารถใช้คำว่า agreement ได้ด้วย และถ้าเป็นกริยาที่แปลว่าทำความตกลงที่นิยมใช้คือคำว่า deal แปลว่าทำความตกลงหรือข้อตกลง ส่วนคำว่า commitment แปลว่าข้อผูกมัดหรือการผูกมัด ส่วนสำนวน to enter into a contract แปลว่าเข้าทำสัญญา เช่น The seller agrees to enter into a contract with the buyer แปลว่าผู้ขาย agrees ตกลงเข้าทำสัญญากับผู้ซื้อ To enter into a contract with the buyer พอเข้าทำแล้วก็มีการทำสัญญาจะใช้คำว่า 1 to conclude a contract, to execute a contract ผิดสัญญา breach of contract สามารถเป็นคำนามก็ได้ หรือว่าเป็นคำกริยาก็ได้นะคะคำว่า breach เนี่ย เช่าช่วง ภาษาอังกฤษใช้ subcontract subcontract แปลว่าสัญญาเช่าช่วง
ส่วนสัญญาสำเร็จรูปใช้คำว่า adhesion contract adhesion contract หรือ contract of adhesion
ส่วนสัญญาฝ่ายเดียว ภาษาอังกฤษใช้คำว่า unilateral contract สัญญาสองฝ่าย bilateral contract สัญญาหลายฝ่ายหรือสัญญาพหุภาคี multilateral contract
สัญญาต่างตอบแทน reciprocal contract
สัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรใช้คำว่า written contract สัญญาด้วยวาจา oral contract สัญญาประธาน principal contract สัญญาประธาน เช่น สัญญากู้ยืมเงิน loan agreement หรือ loan contract สัญญาเช่าซื้อ
Hire purchase
และสัญญาอุปกรณ์ accessory contract สัญญาอุปกรณ์นี้ค่ะ mortgage สัญญาจำนองนะคะ mortgage ไม่ออกเสียงทีจำนอง การก่อให้เกิดสัญญา formation of contract
คำแรก offer เป็นกริยา แปลว่าเสนอ และเป็นคำนามได้ แปลว่าคำเสนอ คำที่สอง accept เป็นกริยา แปลว่าสนอง ส่วน acceptance เป็นคำนาม แปลว่าคำสนอง
ผู้เสนออะภาษาอังกฤษใช้คำว่า offerer ผู้สนองใช้คำว่า offeree บางตำราผู้สนองก็ใช้คำว่า acceptor ก็ได้ ส่วนคำว่าโดยสุจริตหรือหลักสุจริตใช้คำว่า good faith good faith แปลว่าสุจริตหรือโดยสุจริตนั่นเอง และหนี้ obligation หนี้หนี้ obligation แปลว่าข้อผูกพันหรือพันธะ ตัวอย่างของการใช้คำว่าสัญญาหรือ contract ในภาษาอังกฤษกฎหมายนะคะ เช่น The company contracted the contractor to carry out construction works pursuant to a construction contract. Contract เนี่ยมันสามารถเป็น verb ได้ด้วยนะ แปลว่าทำสัญญาหรือว่าจ้าง Contract ถ้าเป็น verb C O N T R A C T แปลว่าว่าจ้าง แต่ได้ว่าจ้างไปแล้ว The company แปลว่าบริษัทได้ว่าจ้างผู้รับเหมาคำว่า contractor แปลว่าผู้รับเหมา To carry out เพื่อการ construction ก่อสร้าง to carry out construction เพื่อทำการก่อสร้าง works งานนะคะ Pursuant to แปลว่า ใน หรือตามค่ะ Pursuant to แปลว่าในหรือตาม A construction contract สัญญาก่อสร้าง หรือว่าสัญญารับเหมานะคะ Construction contract แปลว่าสัญญาก่อสร้างหรือสัญญารับเหมานั่นเอง ดังนั้น ประโยคนี้จึงแปลว่า บริษัทได้ว่าจ้างผู้รับเหมาเพื่อทำการก่อสร้างตามที่กำหนดในสัญญาก่อสร้าง The company contracted the contractor to carry out construction works pursuant to a construction contract. หรือคำว่า contract นอกจากแปลว่าว่าจ้าง ยังแปลว่าทำสัญญาได้ด้วย เช่น An importer will contract with us to purchase these goods. คำว่า goods ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าดีหลายๆดีนะ แต่ goods เติม s เป็นคำนามแปลว่าสินค้า แปลว่าผู้นำเข้าจะทำสัญญากับเราเพื่อซื้อสินค้าเหล่านี้ These goods แปลว่าสินค้าเหล่านี้ Purchase แปลว่าซื้อ Will contract แปลว่า จะทำสัญญา จะทำสัญญา will contract with กับ us เรา ผู้นำเข้าจะทำสัญญากับเรา to เพื่อที่จะ เพื่อ purchase เพื่อซื้อ these goods สินค้าเหล่านี้ ได้ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับส่วนของ contract เข้าทำสัญญา ทำสัญญา มีหลายประโยคที่ได้ใช้กัน เช่น เข้าทำสัญญา The seller agrees to enter into the contract with the buyer. ผู้ขายตกลงที่จะเข้าทำสัญญากับผู้ซื้อ หรือ to conclude a contract แปลว่าทำสัญญา The customer submits a final document to conclude a contract. ลูกค้าส่งเอกสารฉบับสุดท้ายเพื่อเข้าทำสัญญา Submit แปลว่าส่ง customer แปลว่าลูกค้า final document แปลว่าสัญญาฉบับสุดท้าย to conclude a contract แปลว่าเพื่อเข้าทำสัญญา To execute a contract ทำสัญญา When the parties have reached an agreement and wish to formalize it, they may execute a contract. เมื่อคู่สัญญาได้บรรลุข้อตกลงแล้ว When the parties have reached an agreement แปลว่า เมื่อคู่สัญญาได้บรรลุข้อตกลงแล้ว and และ wish to formalize it และประสงค์ที่จะทำตามแบบพิธี They ในที่นี้แทนคำว่า parties หรือคู่สัญญา คู่สัญญาอาจ may execute a contract คู่สัญญาอาจเข้าทำสัญญาได้ เพราะว่าใช้คำว่า may อ่ะมันมักจะแปลด้านหลังว่าก็ได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่า may เนี่ยมันให้เลือกอาจจะจุดๆก็ได้ เวลาแปลคำว่า may อ่ะ may เนี่ยเวลาเจอเขาเนี่ยอยู่ในภาษากฎหมายอ่ะมันจะแปลว่าอาจหรืออาจจะหรือในประโยคนี้เขาแปลว่าได้เนี่ยค่ะ จะแปลคำว่า may อะค่ะว่าอาจหรืออาจจะก็ได้ หรือแปลว่าอาจได้ ต่อไปผิดสัญญาภาษาอังกฤษใช้คำว่า break a contract หรือ violate a contract แปลว่าผิดสัญญา หรือถ้าเป็นคำนามอาจใช้คำว่า breach of contract แปลว่าการผิดสัญญา เช่น An employer can sue an employee for breach of contract แปลว่านายจ้างสามารถฟ้องร้องลูกจ้างเพื่อการผิดสัญญาได้ ประโยคนี้คือ A contract is an agreement between two or more persons intended to create legal relation between them. สัญญาคือข้อตกลงระหว่างบุคคลสองคนหรือมากกว่านั้น between ระหว่าง two or more persons สองคนหรือมากกว่านั้น ซึ่งประสงค์จะก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ระหว่างกัน intended to create legal relation between them เพื่อซึ่งจะก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ระหว่างกัน In principle โดยหลักการแล้ว contract is concluded สัญญาจะเกิดขึ้น when เมื่อคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งทำคำเสนอ คำว่าคำเสนอภาษาอังกฤษใช้คำว่า offer คำนี้แปลว่าคำเสนอ ส่วนคำว่าคำสนองภาษาอังกฤษใช้คำว่า acceptance แปลว่าคำสนอง คำนี้ค่ะ acceptance แปลว่าคำสนอง เมื่อคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งทำคำเสนอ และคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งทำคำสนองต้องตรงกันกับคำเสนอ corresponding acceptance of another party another party แปลว่าคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่ง As a result ผลก็คือ the parties to the contract คู่สัญญา the parties to the contract แปลว่าคู่สัญญา are bound to perform the obligation arising therefrom ผลก็คือคู่สัญญามีความผูกพันที่จะต้องชำระหนี้ที่เกิดขึ้นจากสัญญา perform แปลว่าปฏิบัติการหรือว่าชำระหนี้ก็ได้นะคะ perform the obligation แปลว่าชำระหนี้ arising แปลว่าซึ่งเกิดขึ้นหรือที่เกิดขึ้นจากสัญญานั้นคำว่า therefrom เนี่ยย่อมาจาก from the contract from the contract ย่อมาจากคำว่า from the contract. Formation of contract requires several important elements. การก่อให้เกิดสัญญากำหนดว่าต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญหลายส่วน องค์ประกอบใช้ elements requires แปลว่ากำหนดว่าต้องมี Including the goal of creation of a legal relationship between two parties ซึ่งรวมถึงวัตถุประสงค์ในการก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ระหว่างคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย Several elements go into the formation of contract. ในการก่อให้เกิดสัญญามีหลายอย่าง But the initial step is one party making an offer and the other party accepting. แต่ขั้นแรกคือคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งทำข้อเสนอ หรือเรียกว่าทำคำเสนอ และคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งสนองรับ At least two parties are required for a contract to be formed, as there must be both an offerer and offeree. อย่างน้อยต้องมีคู่สัญญาสองฝ่ายในการก่อให้เกิดสัญญาด้วยเหตุที่ต้องมีผู้เสนอและผู้สนอง เติมตัวงองูให้หน่อยนะคะ ผู้สนอง คราวนี้เราจะเห็นคำว่าข้อเสนอให้เราแก้เป็นคำเสนอ มันจะได้ตรงกับตัวบทกฎหมายเรา และก็อีกฝ่ายหนึ่งทำคำสนองเนี่ยค่ะ มันจะได้ตรงกับตัวบทนะคะคำเสนอใช้คำว่า offerer ส่วนคำสนองใช้คำว่า acceptance offerer กับ accepting ก็คือ acceptance นั่นเองนะคะ ได้ทำการยอมรับนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น There is a principle of good faith in contract law. มีหลักเรื่องสุจริตในกฎหมายว่าด้วยสัญญา คำว่า principle of good faith แปลว่าหลักสุจริตนั่นเอง มี there is a principle of good faith in ใน contract law กฎหมายว่าด้วยสัญญาหรือกฎหมายสัญญา หรือ Formation of a contract requires several important elements, including the goal of creation of a legal relationship between the parties. การก่อให้เกิดสัญญากำหนดว่าต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญหลายส่วน ซึ่งรวมถึงวัตถุประสงค์ ในการก่อให้เกิดนิติสัมพันธ์ระหว่างคู่สัญญาสองฝ่าย นี่คือตัวอย่างข้อสอบ ลองทำซิ ข้อนี้ตอบอะไรดี How many parties are at least required in form of contract? เวลาเจอคำถาม WH question วงกลมคำถามก่อนว่าถามอะไร How many ถามว่ามีกี่หรือเท่าไหร่ How many parties มีคู่สัญญาอย่างน้อยกี่คน คำตอบคือ two parties อย่างน้อย 2 คนนั่นเองนะคะ เข้าไปดูเนี่ยเขาให้ตอบว่า at least กี่คน ถ้าตอบ one party ผิดนะคะ เพราะว่าสัญญาจะต้องมีคู่สัญญาอย่างน้อย เขียนแบบนี้ก็ได้ค่ะ two parties ต่อไปค่ะ The offerer is one who makes an offer to form a contract เขาบอกว่าผู้เสนอคือบุคคลฝ่ายหนึ่ง ซึ่งทำคำเสนอไปยังใครคะ คำไหนแปลว่าผู้สนองคะ คำไหนแปลว่าผู้สนอง A B C หรือ D คะที่แปลว่าผู้สนอง อันนี้ผู้เสนอ ตรงข้ามกับผู้เสนอ คือคำว่าอะไรคะคำตอบคือ offeree หรือว่าผู้สนองนั่นเอง